สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับโอ้ยอยู่ ในคลิปนี้ครับผมอยู่กับ Royal Enfield Meteor Super Meteor 650 ครับอยู่ด้วยกันมาถึง 900 กิโล นะครับจริงๆเป็นการเอารถมา run-in มากกว่าก็คือแต่ละคันผมก็จะ run-in ให้ครบประมาณ3ระยะทางประมาณ300 กิโลครับ ก็เลยอยากจะเอา feeling ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ มา เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังว่าตัว Super Meteor 650 เนี่ยขี่แล้วมันเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นที่ ผมจะพูดถึง feeling นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวทรงรถก่อนว่าเขาเป็นยังไงนะครับนี่ครับคือ ตัว Meteor 650 ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นะครับ ตัวทรงรถเนี่ยเป็นสไตล์ของ cruiser นะครับเป็น รถถ้าพูดแบบกันเข้าใจง่ายๆก็คือสไตล์ chopper นั่นเองนะครับ แบรนด์ Royal Enfield แน่นอนหลายคนก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์ของ อินเดียนะครับที่เอารถเข้ามา จำหน่ายในบ้านเรานะครับแล้วตอนนี้ตัว Super Meteor 650 ก็ได้มาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้ยลมค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับอันนี้เป็นรูปร่างหน้าตาของตัวรถ ที่ผมให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนเลยนะครับว่าเขามีรูปทรง แบบไหนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูในรายละเอียดของตัวรถครับว่า ตัว รถนั้นมีรายละเอียดอะไรกันบ้างผมขอเริ่มตั้งแต่ ไฟหน้าของเขาเลยนะครับไฟหน้าของเขาเป็น ไฟหน้าทรงกลมนะครับแต่ว่าตัวไฟเนี่ยเป็นไฟ LED นะครับเป็นไฟ LED เวลาเปิดกลางค่ำกลางคืนหรือกลางวันเนี่ย ก็ให้ความสว่างชัดเจนนะครับ และนอกจากนั้นนะครับไฟเลี้ยวจะเป็นไฟหลอดนะครับเป็นไฟหลอดฮาโลเจนที่แยกออกมาจากซ้ายขวาซึ่งตัวหลอดเองก็มีการให้ตัวได้เล็กน้อยนะครับไม่ได้ให้ตัวเยอะ ถัดลงมานะครับ จะมีไฟทับทิมอยู่ด้านข้างของตัวโช้คด้วยนะครับ นอกจากนั้นในเรื่องของไฟเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูในเรื่องของไฟท้ายกันบ้างว่าเขามีรูปร่าง เป็นยังไงนี่ครับไฟท้ายของเขา ก็จะเป็นไฟแยกอิสระอีกเช่นเดียวกันซึ่งตัวไฟหลักเนี่ย ถ้าเปิดไฟออกมาแล้วนะครับ จะมีเป็นไฟวงแหวน เป็นไฟวงแหวนแต่ถ้าเวลาเบรกเนี่ย จะมีไฟเบรกอยู่ตรงกลางซึ่งจะสว่างขึ้นมาเต็มดวงของตัวไฟเบรกนั่นเอง นอกจากนั้น ไฟเลี้ยวก็จะแยกซ้ายขวาอิสระออกมาแบบนี้นะครับด้านล่างถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของป้ายทะเบียนและ รวมถึงก็มีไฟทับทิมติดมาให้ด้วยเพื่อความปลอดภัยนั่นเองโอ้ย ลมแรงครับทริปนี้ผมอาจจะไม่ได้เอา ไมค์มานะครับ ก็อาจจะ ได้ยินลมค่อนข้างที่จะอู้นิดนึง เดี๋ยวมาดูตัว แผงหน้าปัดของเขากัน นะครับแผงหน้าปัดของเขาเป็นการผสมผสานระหว่าง ดิจิตอลกับอนาล็อกครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นดิจิตอลส่วน ด้านนอกเนี่ยจะเป็นระบบอนาล็อกเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู พอเปิดปุ๊บระบบเนี่ยจะมีการ reset ตัวเองนะครับ ตัวไมล์เนี่ย จะมีเลขความเร็วถึง200นะครับตัวรอบก็จะ redline ก็ 12,000 นะครับ รอบแต่จริงๆแล้วก็ ขับไม่ถึงแน่นอนนะครับส่วนตัวไมล์ระบบไมล์ดิจิตอลเนี่ยมีอะไรบอกบ้าง จะมีบอกระดับ ของตัวน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็มีเวลาบอก รวมถึงจะมีตำแหน่งเกียร์บอกมาให้ด้วยศูนย์เนี่ยคือเกียร์ว่างนะครับศูนย์นี่คือเกียร์ว่างแต่ถ้าต้องการเข้าเกียร์หนึ่งจะมีเลขหนึ่งขึ้นมา ให้นะครับจะเป็นแบบนี้ ถัดลงมาจะเป็น trip A trip B นะครับ trip A trip B อย่างนี้นะครับตอนนี้ก็เป็น Audio ผมเพิ่งขับคันนี้มาประมาณ300กิโลนะครับ ส่วน ด้านล่างครึ่งวงกลมด้านล่างเนี่ย จะเป็นตำแหน่งไฟของ ระบบเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟ ABS ไฟเครื่องยนต์ไฟของ การเตือนน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับระบบต่างๆและส่วนที่ตัวเป็น ไมล์กลมๆที่อยู่ด้านข้างด้านขวาเนี่ย ตัวนี้ครับจะเป็นแอปของ แอปการเดินทางที่จะต้องมีการเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์นั่นเองซึ่งตัว Meteor เนี่ย มีระบบเนี้ยเข้ามาอยู่ นานพอสมควรแล้วแหละแล้วก็ในตัว650ก็จะยังใช้อยู่นะครับ ตัวนี้เปิดขึ้นมานะฮะ นี่เวลาบอกด้วยถ้าสีแดงเนี้ยคือยังจะไม่มีการเชื่อมต่อกับตัวระบบโทรศัพท์นะครับแต่ถ้ากลางคืนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวจอและตัวไมค์เนี่ยแสงสว่างจ้ามากๆนะครับ นอกจากนั้นในส่วนของ แฮนด์เนี่ยเป็นแฮนด์บาร์แล้วก็มีองศา มุมเข้าหาตัวผู้ขับขี่เล็กน้อยนะครับความกว้างของตัวแฮนด์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ890มิลลิเมตรนะครับ ด้านซ้ายมีปุ่มอะไรบ้างนะครับด้านซ้ายจะมีปุ่มของ ตัวนี้จะเป็นตัว ควบคุมโหมดนะครับโหมด trip A trip B นั่นเองจะสามารถกดได้ที่ตรงนี้ครับที่นิ้วชี้ ตรงนี้ก็จะทำการทำงานนะครับจะเลื่อนๆไปในตำแหน่ง trip A trip B ซึ่งถ้าหาก trip A เนี่ย เราต้องการ reset เนี่ย นะครับ หรือ trip B เนี่ย ก็เพียงแค่กดตัวปุ่มตรงนี้ ค้างเอาไว้ มันก็จะ reset ขึ้นมาเป็นศูนย์นะครับ ถัดลงมาจะเป็นของปุ่มไฟสูงและไฟต่ำรวมถึงไฟพาสด้วยจะอยู่ในปุ่มเดียวกัน ไฟเลี้ยวครับถัดลงมาส่วนแตรก็จะอยู่ตรงนิ้วโป้ง ปุ่มแต่ละปุ่มของเขาเนี่ยมีการทำงานที่นุ่มนวลนะครับแต่ผม ตินิดนึง อันนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลังนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่ม สตาร์ท นะครับปุ่มสตาร์ทอันนี้จะเป็นปุ่มพร้อมการทำงานของเครื่องยนต์ผลักมาด้านขวาเนี่ย เป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์และขวาสุดเนี่ยจะเป็นปุ่มดับเครื่องยนต์ แล้วก็ ถัดลงมาจะเป็นปุ่มของไฟ hazard นั่นเองนะครับ ตัวแฮนด์เนี่ย จะมีลักษณะของความเป็นเรโทรนะครับตรงกลางเขาก็จะปล่องๆนิดนึงแล้วก็มีโลโก้ของ Royal Enfield มาให้แล้วก็ตรงนี้จะมี curve ของ ระดับมือนะครับ เวลาจับลงไปเนี่ยมันก็จะมีระดับของแฮนด์เวลาเราจะได้ไม่ต้องกำเข้าไปลึกมากนะครับมากำเพียงแค่นี้ก็พอละ ส่วนตัวคลัตช์หรือมือเบรกเนี่ย คลัตช์หรือมือเบรกเนี่ย จะมีลักษณะค่อนข้างที่จะใหญ่ทีเดียว นะครับ เป็นสไตล์ของรถสไตล์ cruiser หรือรถ chopper อยู่แล้วนะครับ ตัวก้านใหญ่แต่ว่าเวลากำเนี่ยนิ่มนะครับกำแล้วนิ่มมือมากเลย ซึ่งการตั้งความตึงหย่อนของตัวคลัตช์เนี่ยก็สามารถตั้งได้ตัวนี้ นะครับนอกจากนั้นเรื่องของการตั้งความตึงหย่อนแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการตั้งระดับของตัวมือคลัตช์เนี่ยก็สามารถปรับได้ที่ตำแหน่งตัวนี้ครับ ตำแหน่งตัวนี้ ก็สามารถที่จะตั้ง สูงต่ำได้เช่นเดียวกัน เบรกนะครับ ก็จะมีการปรับระดับของสูงต่ำของตัวระดับมือคลัตช์ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นนะครับ เห็นรอยบากตรงนี้ไหมฮะ รอยบากตรงนี้ ก็เอาไว้ระบบ safety ก็คือหากมีการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ล้มพับหรือล้มแปะอะไรก็ตามตัวนี้จะเป็นตัวที่หักออกไปก่อนนะครับซึ่งจะ มีในรถหลายๆรุ่นนะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นกันบ่อยแล้วนะครับน่าจะเห็นกันบ่อย สำหรับตัวบากของมาดูในถังน้ำมันก่อนกันดีกว่านะครับถังน้ำมันเนี่ยจะเป็นทรงหยดน้ำนะครับจะเป็นทรงหยดน้ำแล้วก็ จะมีฝาถังมาให้การเปิดปิดฝาถังน้ำมันนะครับ จะใช้กุญแจเนี่ยเป็นตัวเปิด ถังน้ำมันสามารถจุได้ถึง15ลิตรนะครับจะเติมได้ก็เป็นตัวแก๊สโซฮอล์95กับ91เท่านั้นนะครับ เวลาปิดก็แค่นี้ นะครับ ด้านข้างของถังเนี่ยจะมีโลโก้ของ Royal Enfield เอาไว้ให้เป็นตัว โลโก้นูนขึ้นมานะครับตัวนี้ ด้านข้างก็จะมีโลโก้ของ Super Meteor ตรงเนี้ย จะเป็นตำแหน่งของการใส่อุปกรณ์เครื่องมือมาให้ซึ่งต้องบอกว่า อุปกรณ์เครื่องมือที่ติดมาให้กับรถเนี่ย สวยทีเดียวแล้วก็ดูแน่นหนามากดูแข็งแรงมากนะครับได้ลองเปิดออกมาใช้กันแล้วก็รู้สึกว่าพอเห็นแล้วรู้สึกว้าวเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นผ้าแล้วก็มีการเก็บเนี่ย ดีทีเดียวนะครับซึ่งการเปิด ก็จะใช้กุญแจรถนี่แหละมาเปิดตรงนี้นะครับ เปิดฝาออกมานะครับ เปิดฝาออกมา ปึ๊บนี่นะครับก็จะเป็นหมุดเงี้ย เนี่ยเก็บไว้ดีมากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จะมีตัวชาร์จ มาให้ด้วยซึ่งมันอยู่ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า จะใช้ได้ตอนไหนก็คือน่าจะใช้ได้ตอนจอดมากกว่านะครับตอนขี่ไม่น่าจะมีโอกาสได้ใช้สักเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันอยู่อ๋อเขามีร่องตรงนี้มาให้นะฮะ เขามีร่องสายมาให้ด้วย นะครับ แต่ถ้าจะเอาจริงๆนะถ้าจะใช้งานจริงๆก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสำหรับ คนใช้งานเท่าไหร่นักเพราะว่า ถ้าสายเนี่ยมันต้องพาดผ่าน ตัว body ของเครื่องยนต์ไปแล้วก็ไปตั้งอยู่ตรงเนี้ย สายมันอาจจะต้องยาวสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ล็อกไว้ อันนี้เดี๋ยวผมก็มาเก็บอีกทีนึงดีกว่านะครับเอามาให้เพื่อนๆดูก่อน มันเป็นหมุด ล็อก นะครับ เก็บอะไรก็เลยมาช่วยบอกเห็นแล้วสมเพชเหลือเกินจะทำให้ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นกองปะ หรือแบต
ฝั่งนี้เหรอ
ใช่เป็นกองหรือแบตก็ไม่รู้
ฝั่งนี้ไม่มี เปิด
เปิดไม่ได้เนาะ เอาแล้วเรื่องของงาน <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูเบาะกันก่อนตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะ2ตอนนะครับเบาะตำแหน่งของผู้นั่งเนี่ย จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างทีเดียวส่วนเบาะซ้อนท้ายของผู้ ซ้อนเนี่ยก็จะไม่ได้ใหญ่นะรวมถึงจะมีตัวคาดหรือตัวลังไว้ให้ด้านข้างมีกล่องเก็บของมาให้นะครับคราวนี้มาดูกันในส่วนของช่วงล่าง ช่วงล่างที่เป็นโช้คหน้านะครับของโชว่ามีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 43 มิลนะครับมีระยะยุบอยู่ที่ 120 มิล ในเรื่องของโช้คหน้าของเขานะครับมีตัวนี้มาให้ตอนแรกผมนึกว่าเป็นพลาสติกแต่ไม่ใช่แล้วนะ เป็นมีเนียมนะครับเป็นมีเนียมซึ่งถ้าในรถสปอร์ตเนี่ย มันจะเหมือนตัวรัดทั้งรัดโช้คทั้ง2ตัวนะครับซึ่งการรัดโช้คทั้ง2ตัวนี้มีข้อดียังไงมันก็จะมีข้อดีในเรื่องของเวลาเข้าโค้งเนี่ย มันจะคุมให้โช้คทั้ง2ตัวเนี่ย ยุบพร้อมๆกันจะไม่มีตัวใดตัวหนึ่งสับหรือว่ากระเด้งนะครับอันนี้เป็นตัวที่ตัว Meteor 650เนี่ยติดมาให้ด้วยซึ่งจริงๆเราก็ได้ประโยชน์จากการทำงานของเขานะครับได้ประโยชน์จากการทำงานของเขาทีเดียว แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับ10ก้านกับยาง190 19นะครับดิสเบรกเนี่ยเป็นเบรก ABS ทั้งหน้าและหลังนะตัวปั๊มเบรกเนี่ย ByBre นะครับ ByBre เนี่ย แน่นอนว่าเพื่อนๆหลายคนเองก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์ลูกของ Brembo นะครับเป็นแบรนด์ลูกของ Brembo เช่นเดียวกันกับเบรกหลังก็จะเป็นเบรก ABS นะครับ เป็นเบรก ABS แล้วก็ เป็น ByBre เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนโช้คหลังของเขาเนี่ย สามารถปรับ preload ได้ถึง 5 ระดับนะครับ โดยการปรับของเขาเนี่ย จะต้องใช้กุญแจหกเหลี่ยมนะครับ ล็อกตัวนี้ ใช้กุญแจหกเหลี่ยมล็อกตัวนี้แล้วก็หมุนนะครับหมุนให้มันเข้าล็อกตรงนี้ อันนี้ก็เป็นโดยรวมของตัวรายละเอียดของตัว Meteor ที่เป็นภายนอกส่วนที่เป็นเครื่องยนต์นะครับส่วนที่เป็นเครื่องยนต์ตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ขนาด650 ซีซีแล้วก็ ระบายความร้อนด้วย oil cooler นะครับในรายละเอียดของขนาดลูกสูบหรือช่วงชักเนี่ยผมไม่ได้มาว่าเขาเป็นยังไงนะครับตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยโซ่ดู swing arm เขาจะค่อนข้างที่จะสวยทีเดียว ตัวเฟรมรถของเขาก็มีการออกแบบและดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันนะครับคราวนี้ มาดูในเรื่องของรายละเอียดการขับขี่ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับคนที่มีความสูง 161 นะครับกับน้ำหนัก 60 เวลานั่งตัว Meteor Super Meteor 650 แล้วอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ขาน่าจะวางได้แค่ครึ่งเท้านะครับวางได้ครึ่งเท้าแล้วก็เวลานั่งลงไปเนี่ย ขามันจะพาดจะค่อนข้างสุดขาเหมือนกันนะครับดังนั้นจะค่อนข้างมีปัญหาในช่วงของการใช้เบรกอยู่พอสมควรเพราะว่าเราจะต้องงุ้มปลายเท้าลงไปสุดเท้าเลยซึ่ง ในบางจังหวะนะครับต้องถึงกับขยับตัวมาข้างหน้านะครับขยับตัวมาข้างหน้าเพื่อ เอาใช้ปลายเท้าเนี่ยกดเบรกเช่นเดียวกันตำแหน่งเกียร์นะครับตำแหน่งเกียร์เองก็เช่นเดียวกันนะครับจะต้องวางแล้วก็เวลากดเนี่ยนะครับต้องใช้ปลายเท้างุ้มแต่ว่าผมว่าปัญหายังไม่เท่ากับฝั่งเบรกนะครับฝั่งเบรกจะมากกว่าแต่ ฝั่งเกียร์เนี่ยมาใช้ปลายเท้ากดแค่นี้เองนะครับส่วนแขน จะค่อนข้างยืดไปค่อนข้างที่จะสุดแขนอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยมันเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้นะครับถ้านั่งเต็มตามรูปทรงของเบาะนะครับมันจะต้องแบบสุดแขนอยู่พอสมควรแล้วก็จะต้องผู้ขี่เนี่ย จะต้องโน้มตัวไปข้างหน้าอยู่เล็กน้อยนะครับซึ่งถ้าขี่ไปนานๆเนี่ยมันก็เกิดอาการเมื่อยล้าอยู่เหมือนกันด้วยลักษณะการออกแบบของตัวเบาะนะครับ เวลานั่งไปตรงเนี้ย จะค่อนข้างเป็นหลุม แต่ตรงเนี้ยหัวเบาะเนี่ยจะเป็นสัน นะครับทำให้เวลาขับขี่ไปนานๆแล้วอะ กลับกลายเป็นว่า ต้นขาที่เรามาพาดอยู่ตรงเนี้ย มันจะรู้สึกเจ็บ บ้างนะครับมันจะรู้สึกเจ็บอยู่พอสมควรเลยแหละนะครับบางที ก็ต้องแบบต้องเบรกต้องพักสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเครื่องยนต์แรงสะท้านเมื่อใช้ความเร็วสูงๆรอบสูงๆแล้วเนี่ย แรงสะท้านของเครื่องยนต์ก็เล่นเอามือชาเหมือนกัน
พี่สูงเท่าไหร่นะพี่
178ครับ
ลองนั่งหน่อยครับพี่
ครับผม
ซึ่ง
นั่ง
จากอ๋อขอบคุณมากครับพี่
<laughs> ต้องทันนิดนึง
โอ้ นี่ครับ นั่งแล้วขาค่อนข้างที่จะพอดีไหมพี่เอา feeling พี่เลย
ค่อนข้างพอดี
พอดีเลยฮะพี่
ครับสบายสนุกนะครับ
แล้วครับ
ครับสนุก
แล้วก็
สนุก
ในการเปลี่ยนเกียร์หรือเบรก
ใช้เบรกอะไรเงี้ยสบายมากเลยใช่จังหวะดีมากครับจังหวะดีมากๆนะครับจังหวะดี
ใช้ได้เลยใช่ไหมพี่ ครับ อันนี้คือสำหรับคนที่มีความสูง 170ขึ้น
70ขึ้น ผมคิดว่านะ75 ถึง78เนี่ยผมว่าน่าอะไรที่มันเพราะว่าช่วงแฮนด์เนี่ยผมว่าโอเคแล้วก็
นะครับ ครับ
เข่าเนี่ยจะมากระชับกับตรงนี้พอดี
โอ้โห
นะครับเนี่ยกระชับแล้วก็เวลาที่แบบ เราวิ่งมาเนาะจะมี bump มีเนินเนาะ
ครับพี่
มันจะกระชับรถได้ดีกว่ามันจะไม่บิน
ครับ ครับ
ข้ามรถ
ครับ
ครับแล้วก็จังหวะเท้าเนี่ยเขาหนึบมากนะแล้วก็
เนิบ
จังหวะการใช้เบรกเนี่ยผมว่าพอดีมากจริงๆนั่งสบายนะไม่ forward มากเท่าไหร่รู้สึกเหมือน
ครับ
naked แล้วก็เหมือน touring แล้วแบบเลื่อนไปข้างหน้านิดหน่อยเท่านั้นเองครับ
โอ้โห
feel ดี
อันนี้เป็น feeling ของคนที่มีความสูง171ครับซึ่งต่างจากผมที่มีความสูง161มากเลย อันนี้เป็นอีก
ขี่มัน
feel นึงต้องบอกเลยว่าเป็นอีก
ขี่มันใช่ครับขี่มัน
feel นึงนะ
แล้วก็เบาะเราตัวใหญ่ตัวหนักผมหนัก80เนาะ
ครับ ครับ
เบาะก็แน่นดีนะไม่รู้สึกว่าย้วย
ครับเบาะแน่น
มันไม่จมอ่ะพอเราน้ำหนักเยอะเรานั่งมันไม่จมนะครับเบาะแน่นดีนะครับ
ใช่ ครับผม
แน่น ครับ
ขอบคุณมากเลยครับพี่แขกที่
ครับ ขอบคุณครับ
ให้มาคุยในเรื่อง feeling ของกับเราในวันนี้นะครับ
ครับ
แค่นั้นเอง แล้วนอกจากนั้นนะครับ ตำแหน่งของแฮนด์เอง ที่มีความกว้างอยู่890มิล840มิลเนี่ยแหละครับ จะมีความกว้างซึ่งเป็นสไตล์ของรถ cruiser อยู่แล้ว แต่ว่าด้วยการวาง balance ของตัวเครื่องยนต์ตัว Meteor 650 น่ะที่มีการวาง balance แล้วก็ ให้ตำแหน่งศูนย์ถ่วงที่ดีเนี่ย มันเลยทำให้การควบคุมรถเนี่ย เป็นไปได้อย่างอิสระแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจเวลาเลี้ยวหรือต้องเลี้ยวในมุมแคบๆนะครับ ดังนั้นแฮนด์ที่มีความกว้างแบบนี้เวลาขี่ไกลๆหรือขี่ในเมืองอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันมีความมั่นใจที่จะควบคุมรถ นะครับ ผมนิดนึงถ้าหากเป็นไปได้นะ รถคันนี้ถ้าเกิดมีพักเท้าตรงนี้อีกสักหนึ่งตำแหน่งนะ มันจะช่วยให้ ผู้ขับขี่คลายอาการเมื่อยล้าได้นะครับตรงนี้ถือว่า น่าจะมีไว้ให้อีกสักตำแหน่งหนึ่งน่าเสียดายที่ไม่มีให้นะครับ ส่วนในเรื่องของการควบคุมตำแหน่งควบคุมเนี่ย นะครับผมให้ดูปุ่มไปแล้วว่ามีอะไรบ้างแต่ที่รู้สึกว่าติดนิดนึงก็คือในเรื่องของตำแหน่งไฟพาร์ท ผมคิดว่าตำแหน่งไฟพาร์ทอ่ะน่าจะอยู่ตำแหน่งนี้มากกว่า นะครับเพราะว่าเวลาจะใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย การที่จะเอื้อมนิ้วโป้งขึ้นมาเพื่อดันไฟพาร์ทตรงเนี้ย นะครับมันจะทำให้เราเสียการควบคุมรถไม่ว่าจะใช้ความเร็วอยู่เท่าไหร่ก็ตามนะครับเพราะว่าปกติแล้วนิ้วโป้งจะเป็นตัวล็อกแฮนด์นะครับจะเป็นตัวล็อกแฮนด์เอาไว้เพื่อให้การเลี้ยวหรือการควบคุมรถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่เมื่อปล่อยนิ้วโป้งออกมาแล้วเพื่อมาดันตัวเนี้ย ซึ่งจะต้องเอื้อมนิ้วโป้งไปพอสมควรหรือนิ้วโป้งผมสั้นก็ไม่รู้นะครับมันต้องเอื้อมแล้วก็ต้องดันไปพอสมควรดังนั้นถ้าจะย้ายมาตำแหน่งตรงนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะทำงานได้ มีประสิทธิภาพและทำงานได้ง่ายมากกว่าและการควบคุมรถเองก็ ไม่เสียการทรงตัวไปนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่า น่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมองเห็นแล้วดูว่า ก็ใช้ได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็น่าจะเป็นอีกความเห็นหนึ่งของสำหรับผู้ที่ใช้รถจริงๆนะครับ มาดูในเรื่องของเครื่องยนต์ ขนาด 650 ซีซีตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่มี อัตราเร่ง นุ่มนวลแต่มีพลังก็คือ กำลัง อัดของเครื่องยนต์ดีทีเดียว ระบบเกียร์มีการเปลี่ยนที่นุ่มนวล ไม่ว่าจะเป็นการ งัดเกียร์ขึ้นหรือว่า change เกียร์เครื่องยนต์ให้ความ smooth นะครับเวลาขี่แล้ว รถ ไม่ดีด นะครับไม่ดีดหรือว่า Engine Brake เนี่ยทำงานจนทำให้รู้สึกว่าผู้ขับขี่เนี่ย เสียความทรงตัวหรือว่าหมดความมั่นใจไปนะครับระบบ Engine Brake ของเขาทำให้รู้สึกว่า นุ่มนวลนุ่มนวลจนผมคิดว่าคันนี้มี Assist Slipper Clutch หรือเปล่า นะครับตรงนี้ผมไม่ได้ข้อมูลมาแต่ถ้าเพื่อนๆได้ข้อมูลมาก็ พิมพ์บอกไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าผมเอามาขี่เนี่ยเป็นการ run-in ไม่ได้ ยังไม่ได้ข้อมูลใดๆของตัวรถออกมาเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับความต่อเนื่องของเกียร์ดี ความเร็วของตัวรถนะครับความเร็วของตัวรถในแต่ละเกียร์เองถือว่าทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็แน่นอนคันนี้ถึงแม้ผมจะไม่ได้ลอง top speed แต่คิดว่ามี 160 170 ให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับซึ่งการใช้ความเร็วระดับนี้ตัวรถที่มีโช้คหน้าแบบนี้มีโช้คหลังแบบนี้แล้วก็สมรรถนะของตัวยางใหญ่ขนาดนี้ผมลืมบอกไปว่ายางหลังเขาเนี่ย มีขนาดถึง นะครับ ตัวยางมีขนาดถึง150 80 16ครับ มีขนาดยางที่ใหญ่ ดังนั้นเวลาตกหลุมหรือ กระแทกนะครับตัวยางและโช้คช่วงล่างเนี่ย ช่วย support นะครับช่วยซับแรงกระแทกให้กับผู้ขับขี่ได้ดีทีเดียวผมหนักประมาณ60เนี่ย ก็ถือว่าโอเคแล้วนะกับ โช้คอัพที่ สามารถปรับ preload ได้ถึง5ระดับแบบนี้ ก็เพียงพอแล้วสำหรับผมแต่บางท่าน ถ้าขี่แล้วรู้สึกว่า มันแข็งเกินไปนะครับมันแข็งเกินไปก็สามารถไปปรับได้ที่ ตัวปรับ preload นะครับ ตัวท่อเขาวางท่อคู่ออกมานะ วางท่อคู่ออกมาแล้วก็เสียงเพราะทีเดียวนะครับ เสียงเพราะทีเดียวมาต่อ ตัวรถถือว่าให้การทรงตัวที่ดีนะครับให้การทรงตัวที่ดีจะแม้จะเป็นการเข้าในโค้งแคบหรือโค้งกว้างรถควบคุมได้ง่ายอย่างที่บอกไปแล้วว่าเขามีการวาง balance ของตัวเครื่องยนต์มาได้ดี และศูนย์ถ่วงก็ไม่ได้เยอะไม่ได้สูงเกินไปนักศูนย์ถ่วงก็ clearance นะครับ ไม่ได้สูงมันเลยทำให้การควบคุมรถเนี่ย ทำได้ง่ายแล้วก็รู้สึกอิสระนะครับแฮนด์ควบคุมได้ง่าย นะครับสำหรับรถตัว Super Meteor 650 มันมีอีกตัวแต่งอีกตัวหนึ่ง ซึ่งจะมีแป้นเบรกแล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งผมไม่ได้ถ่ายมาให้ดูแต่ว่าเบาะบอกเลยว่า เป็นเบาะที่นั่งนุ่มกว่าเดิมนะครับเป็นเบาะที่นั่งได้นุ่ม นะครับอันนี้เป็น รายละเอียดที่ผม เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่า ตัว Royal Enfield Super Meteor 650 คันนี้ เป็นยังไงนะครับก็เป็น feeling ที่ผมได้มีโอกาสได้จับแล้วก็เอามาบอกเพื่อนๆกัน นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจสำหรับคนที่ ชื่นชอบ หรือชอบรถสไตล์ cruiser แบบนี้นะครับเดี๋ยวบอกเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นมีเนียมนะ เป็นมีเนียมหมดเลยนะครับ เป็นมีเนียม ทั้งชุดเลยแข็งแรง สมรรถนะดีนะครับส่วนเรื่อง อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยถังน้ำมัน300โลเนี่ยนะครับ300โล ผมขี่ไม่หมดหรอกนะครับก็ ขี่มาได้สักประมาณ200โลผมก็เติมเอาไว้แล้วเพราะว่า save เอาไว้ก่อนนะครับเผื่อที่จะต้องไปน้ำมันหมดช่วงไหนหรือยังไงนะครับ ส่วนในรายละเอียดอื่นๆนะครับในรายละเอียดอื่นๆถ้า เพื่อนๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือผมขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับสามารถ ทักเข้ามาคุยพูดคุยกันได้ว่า ถ้าขี่แบบนี้แล้วมันจะ เป็นยังไงหรือข้อมูลแบบไหนอะไรยังไงถ้าเพื่อนๆทักมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลเอามาเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงน่าจะลากันไปก่อนครับแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามของหลายๆท่านนะครับที่มาช่วยกดติดตามและ Subscribe ให้กับช่องของ Stop Bike นะครับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับสนุกจริงๆครับกับตัว Royal Enfield Meteor 650 คันนี้ครับ